โรงเรียนเชียรใหญ่ครับ ถ้าเป็นชุดเล็กๆที่มีอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นครับที่เป็นกลองที่เป็น ต่างๆเรียกวงโยธวาทิตแต่ถ้าเป็นวงชุดใหญ่ครับมีเครื่องเป่าเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นวงโยธวาทิตระดับประเทศครับ ครับก็เป็นการแสดงเปิดสนามของนักเรียนโรงเรียนเชียรใหญ่ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
โรงเรียนเชียรใหญ่ก็เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับและก็เป็นโรงเรียน ดีเด่นหลายๆด้านครับ วันนี้ปีนี้ครับ น้องๆนักเรียนครับ ก็ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มความสามารถครับ ครับเป็นการแสดงเปิดสนามของนักเรียนโรงเรียนเชียรใหญ่ครับ อำเภอเชียรใหญ่มีโรงเรียนมัธยมครับ โรงเรียนเชียรใหญ่โรงเรียน ธัญวดีศึกษาโรงเรียนเชียรใหญ่สามัคคีวิทยาและก็วิทยาลัยประชาสรรค์ครับ